ยังมีผู้บริจาคอย่างต่อเนื่องสองวันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
บริษัทเพรอินเตอร์จำกัดนะฮะบริจาคช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท
กลุ่มหมู่บ้านคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
นี่ไง นี่ไง
มาอีก เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
นี่สวิตเซอร์แลนด์เห็นไหมฮะดูเรื่องเล่าเช้านี้กัน
ค่ะ โครงการ The Body Shop คืนฝันดีให้คนไทยหลังภัยน้ำท่วมบริจาคที่นอนกับหมอนมูลค่า สี่แสน บาทค่ะ
และที่วันก่อนน้องไบร์ทบอกปตทเขาบริจาคถุงคืนสุขน้องไบร์ทไปบอกว่าถุงเท้าคืนสุข
เออขออภัยปตทด้วยมันคือถุงคืนสุขที่มีน้ำยาสามอย่างที่เราเคยนำเสนอไปอ่ะ
นั่นไง นั่นไง ฮะ
ขออภัยค่ะถุงคืนสุขนะ
เมื่อวานนี้วันก่อนสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมเมื่อวานนี้คนไทยในเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
ค่ะ ประเทศเยอรมนี สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
สามแสนสามแสนสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะบริษัทตรีสมพลาสติกกรุ๊ปจำกัด หนึ่งแสน บาทค่ะ
บริษัทอี้หลงคอนซัลแทนจำกัดหนึ่งแสนบาทขอบคุณนะฮะ
กรุงศรี First Choice ค่ะ หนึ่งแสน บาท
และคนไทยในสหรัฐอเมริกา สามแสนห้าหมื่นสองพัน กว่าบาทนี่ฮะเดี๋ยวดูนะ
อันนี้กรุงศรี First Choice นะคะ
คนไทยในอเมริกานะฮะ
อืม
อันนี้ไม่ได้แจ้งว่ารัฐไหน นี่ไงโอเรกอนและวอชิงตันเซาท์เวสต์เห็นไหม
อ่า
เขาต้องแจ้งว่ารัฐด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะฮะสามแสนกว่าบาท
บริษัทคาโอคอมเมอร์เชียลแล้วก็บริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยนะคะบริจาคถุงกู้ชีวิตบ้านมูลค่าสองแสนบาท
มูลค่าสองแสน และบริษัทเจียไต๋บริจาคเมล็ดพันธุ์พืชรวมมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อืม
เมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ผักจะได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยช่วงฟื้นฟูนะฮะ
ค่ะสมาชิกเว็บคาราโอเกะ soft dot com แล้วก็คนไทยในเกาหลีนะคะรวมเงินกันมา หนึ่งแสน บาทค่ะ
คนไทยในเกาหลีอีก
อืม
ที่ทั่วโลกที่ผมจะพยายามให้ประมวลอยู่เนี่ยนะเรารับบริจาคถึงวันพรุ่งนี้
วันศุกร์ที่สามสิบ
เที่ยงคืน
ค่ะ
เท่านั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะวันศุกร์พรุ่งนี้ช่วงหน้ากลับมาครับคุณเอกราชน้องไบร์ท
ค่ะ
ลองให้พี่หนุ่ยดูสิ
ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงนะคะก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงค่ะนี่ว่ายังไงเขาเนี้ยค่ะ
อะไร ปัญญาอ่อนเหรอ
นี่
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
นี่ ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เดี๋ยวจะกลับคำครอบครัวบันเทิงช่วงหน้าฮะ